วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทบาทกองหลังที่ทำหน้าที่เป็น Sweeper ในแนวรับ นั่นคือ Covering Centre-Back หรือกองหลังตัวกลางคอยซ้อน ในเกม Football Manager 2026 ครับ บทบาทนี้เป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบของ Stopping Centre-Back หรือกองหลังที่เล่นสูงคนอื่น ๆ และถือเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันที่ยืดหยุ่น Covering Centre-Back คือผู้เล่นที่รับผิดชอบในการดูแลพื้นที่ด้านหลัง แนวรับทั้งหมด เขาไม่ได้เน้นการเข้าปะทะกับกองหน้าโดยตรงเหมือน Stopping CB แต่จะเน้นการถอยลงไปยืนลึกกว่าเพื่อนร่วมแนวรับเล็กน้อย เพื่อคอยจัดการกับลูกจ่ายทะลุช่อง หรือกองหน้าคู่แข่งที่หลุดพ้นการประกบมา บทบาทนี้ต้องใช้การอ่านเกมและความเร็วในการจัดการกับสถานการณ์ที่อันตรายอย่างเด็ดขาด หน้าที่หลักของ Role Covering Centre-Back กองหลังตัวกลางคอยซ้อนมีหน้าที่หลักในการถอยลงไปยืนลึกกว่ากองหลังคนอื่นๆเล็กน้อย เพื่อทำหน้าที่คอยซ้อน หรือเก็บกวาดลูกที่ทะลุแนวรับที่ดันสูงไปแล้ว เขาจะไม่ก้าวออกมาเล่นสูง เพื่อเข้า pressing แต่จะรักษาระยะห่างเพื่อจัดการกับลูกที่ส่งไปด้านหลังคู่หูของเขา แล้วตำแหน่งนี้วิ่งยังไง หรือยืนตรงไหน Covering Centre-Back จะยืนลึกที่สุดในแนวรับ เมื่อทีมไม่มีบอล เขาจะคอยปรับตำแหน่ง ตามการเคลื่อนที่ของลูกบอลและกองหน้าคู่แข่ง เพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถวิ่งเข้าไป ตัดบอลที่ถูกส่งข้ามกองหลังตัวหยุดได้ทันท่วงที ตำแหน่งของเขาจึงมีความยืดหยุ่นสูง และต้องใช้ความเข้าใจเกมเป็นอย่างมาก และมาดูกันว่าค่าพลังหลักที่จำเป็นสำหรับบทบาท Covering Centre-Back มีอะไรบ้าง 1. Anticipation การคาดการณ์ล่วงหน้า คือหัวใจสำคัญ ต้องอ่านลายการจ่ายบอลและจังหวะการวิ่งของกองหน้าคู่แข่งได้ก่อนใคร 2. Pace และ Acceleration ความเร็วและการเร่งความเร็วจำเป็นอย่างยิ่งในการวิ่งไล่ตามกองหน้าที่หลุดเดี่ยวเข้ามาในพื้นที่ว่าง 3. Positioning การยืนตำแหน่ง ต้องแม่นยำเพื่อคอยซ้อนให้เพื่อนร่วมทีม และปิดทางวิ่งของคู่แข่ง 4. Marking การประกบตัว เพื่อจัดการกับกองหน้าที่หลุดรอดการประกบของกองหลังตัวหยุดมาได้ 5. Concentration สมาธิ ต้องจดจ่ออยู่กับการเล่นตลอดเวลา เพราะความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว หมายถึงการเสียประตู CoCB เป็นบทบาทที่เน้นทักษะทางจิตใจ และความเร็ว pace เป็นหลัก ค่าพลังทางกายภาพอย่าง Strength ความแข็งแกร่งอาจไม่สำคัญเท่า CSTB เนื่องจากเขาจะเน้นการตัดบอลก่อนเข้าปะทะโดยตรง สรุปแล้ว บทบาท Covering Centre-Back เหมาะสำหรับผู้จัดการทีมที่ใช้กองหลังตัวหยุดตัวซ้อน หรือทีมที่ใช้แนวรับสูงที่เสี่ยงต่อการถูกเจาะด้วยลูกจ่ายทะลุช่อง เขาคือผู้เล่นที่มอบความยืดหยุ่น และประกันความปลอดภัยให้กับแนวรับทำให้กองหลังคนอื่นๆ สามารถเล่นเกมรุก หรือเข้าปะทะได้โดยไม่ต้องกังวลถึงพื้นที่ด้านหลัง นักเตะที่เหมาะสมสำหรับ role Covering Centre-Back ควรมีค่าพลัง Anticipation Pace และ Positioning ในระดับสูง จะเป็นผู้เล่นที่ล้ำค่าในการรักษาความปลอดภัยแนวหลัง ตัวอย่างนักเตะในโลกจริงที่เหมาะกับสไตล์นี้คือ ราฟาเอล วาราน ซึ่งมีคุณสมบัติด้านความเร็ว การอ่านเกม และการก้าวตามคู่แข่งที่ยอดเยี่ยม เนื้อหาก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามเล่น FM ไว้เลยนะครับ วิดีโอหน้าอยากให้ผมเจาะลึกบทบาทไหน คอมเมนต์บอกมาเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบ เล่น FM ทุกคลิปคือบทใหม่